สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงไตปลาแห้งค่ะ สูตรนี้ทำกินได้ทำขายได้เลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นปลาย่างค่ะ ปลาเราจะใช้ปลาซาบะหรือปลาโอย่างก็ได้นะคะ นำมาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ ออกให้เป็นชิ้นขนาดประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำมะขามเปียก ข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดไว้สำหรับต้มกับไตปลานะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องแกงพริกผสมกะปิค่ะ ไตปลาอย่างดีค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว ตะไคร้หั่น ใบมะกรูดหั่น ผงชูรสและเกลือค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำไตปลามาต้มกับน้ำ ใส่ข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปต้มให้เดือดนะคะ วิธีการนี้จะทำให้ดับกลิ่นคาวของไตปลา แล้วก็เป็นการต้มนำเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ในไตปลาออกค่ะ เมื่อเราต้มจนเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ต้มเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมากรองเลยค่ะ กรองเพื่อนำเศษสิ่งสกปรกออกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรานำน้ำไตปลาที่เราเตรียมไว้มาผสมกับเครื่องแกงพริก แล้วก็คนให้ละลายค่ะ เมื่อละลายแล้วก็เดือดแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว ผงชูรสค่ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ ส่วนเกลือนะคะ เรายังไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวเรารอชิมรสชาติก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำปลาย่างค่ะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็เติมตะไคร้ที่เราหั่นเตรียมไว้ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็โรยใบมะกรูดตามเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดต่อไปจนน้ำไตปลาแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปอีกนิดนึงเพื่อให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์สุกค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าไม่ถึงเกลือนะคะ ก็สามารถเพิ่มเกลือลงไปได้ค่ะ แต่ส่วนมากแล้วไตปลาจะมีความเค็มที่พอดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเพิ่มเกลือลงไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ พักไว้เย็นได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบให้ไตปลาแห้งกว่านี้ก็ผัดให้นานหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครชอบให้เขามีความเปียกๆนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นถ้าใครทำขายนะคะ เราก็นำมาบรรจุใส่กระปุกขนาดสี่ออนได้เลยค่ะ และเวลาที่เราจะนำมาบรรจุใส่กระปุกนะคะ เราต้องรอให้แกงไตปลาเย็นสนิทก่อนนะคะ เพราะจะทำให้แกงไตปลาเก็บได้นานค่ะ หรือถ้าใครอยากจะเก็บไว้ทานนานๆนะคะ ก็แนะนำใส่กระปุกแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็นำจัดเก็บใส่ตู้เย็นค่ะ เวลาเราจะทานเราก็นำมาอุ่นค่ะ แนะนำนะคะ เวลาเราจะทานเนี่ยคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ ทอดไข่เจียวหรือไข่ดาวสักฟองเนี่ยรับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ หรือใครจะทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ รับรองได้เลยว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ